เมื่อคืนนี้นะครับผมต้องบอกว่าแนวทางพี่เข้มจัดให้ไปทั้งหมด 4 คู่ครับก็ได้ยิ้มหวานไปถึง 3 ตัวครับโดนหารคู่เชลซีตัวเดียวครับที่ต้องบอกว่าจะจบเวลาอยู่แล้วนะครับผมมาโดนนาทีที่ 90 บวกครับโดยการที่โดนอังเคิลดิมาเรียนะครับผมสังหารประตูไปนั่นเองนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยต้องบอกว่ามาหมดเลยทั้งในเรื่องของต่ำคู่พาวเวลัสครับไหนจะเป็นทีมไวกิ้งครับที่ได้ยิ้มมุมปากครับและอีกหนึ่งตัวที่ผมจัดไปให้ครับอย่างอินเวสเทเบเล่ครับที่ชนะไปได้ด้วยสกอร์4-0เลยเมื่อวานนี้ก็ได้ยิ้มหวานแบบเต็มๆนะครับผมและในกลุ่มครอบครัวของเราเมื่อวานนี้ครับในบอลสดครับก็ได้ยิ้มหวานไปเพียบเลยนะครับผมไหนจะเป็นตัว SVP VP แล้วก็บอลงานที่ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับผมใครที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆนะผมอย่าลืมว่ามาเข้ากลุ่มพี่เข้มได้ทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้พี่เข้มมาจัดให้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับบอลนอร์เวย์ที่เปียริกาเอ็นครับเป็นคู่ทางโมครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันมีกับทางออสโลนึงนะครับแน่นอนว่าคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดครับจบกันที่ผลเสมอครับโดยการที่เป็นทางโมครับที่บุกไปเยือนแต่ที่ตรงนี้คู่นี้ที่เคยเจอกันมาจริงแล้วมักจะเป็นทีมเยือนครับเจอกันมาทั้งหมด3เกมเนี่ยเสมอไป1นัดใช่ไหมแต่ก่อนนั้นครับก็เป็นทางโมบุกไปเยือนชนะไปได้2-1ครับแต่ว่าเป็นทางออสโลครับบุกไปเยือนโมเหมือนกันนะผมชนะไปด้วยสกอร์3-2เลยนะครับแน่นอนว่าทีมของโมเองนะผมแข่งขันมา5เกมหลังเนี่ยชนะได้เพียงแค่2เกมครับแพ้ไปถึง3เกมครับโดยรวมมีมาตรฐานที่ย่ำแย่ครับและเกมในบ้านก็ดูมีความย่ำแย่มากกว่าอย่างชัดเจนครับโดยการแข่งขันมา4เกมหลังไม่ชนะใครแม้แต่เกมเดียวครับโดยการที่เสมอไป1เกมครับเสมอกับทางคริสเตียนซุนครับแต่แพ้กับทางวานาโมครับแพ้ไวกิ้งแล้วก็แพ้ทางคริสเตียนซุนมาโดยรวมมีมาตรฐานที่ย่ำแย่มากๆครับกับการกับทีมเยือนนะผมอย่างทางออโลเนี่ยถามว่าฟอร์มดูแย่ไหม5เกมหลังครับชนะ2เสมอ1แพ้ไป2ครับเกมไปเยือนเดียวครับแข่งขันมา3เกมหลังเนี่ยชนะเสมอแพ้เลยนะครับผมมีแบบทุกรสเลยนะผมก็บุกไปชนะบายได้นะครับผมไปเสมอกับโรเซนบอกครับแล้วก็แพ้ลิว2เองครับโดยรวมก็ถือว่ามีมาตรฐานกลางๆเนาะนะครับผมแต่ในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับเป็นทีมอย่างโมครับที่เปิดมาขอเพียงแค่จบ1ประตูทุกอย่างดูสดใสครับกระแสอาจจะไหลที่ทางโมมากกว่าครับแต่ณปัจจุบันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเกมในบ้านของโมมันไม่ได้ดูดีขนาดนั้นครับแล้วออสโลเองนะผมเวลาเจอโมก็เฮดเฮดมันก็บ่งบอกอยู่ว่าเป็นในเรื่องของเกมไปเยือนครับมั่นใจว่าทีมอย่างออสโลครับจะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับตอนนี้ขอมองที่ทางออสโลไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่ที่2ครับที่ผมจัดให้ครับเป็นบอล สวีเดนออสเวนคานครับเป็นคู่อาร์เคนครับที่เจอกับทางโกเทนเบิร์กครับในรองคู่นี้ครับเจอกันมาให้ดูให้ชัดเจนว่าเป็นทางโกเทนเบิร์กครับที่ทำได้ดีกว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นทางโกเทนเบิร์กชนะทำไมต้องกลับเลยแล้วก็ฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางอาร์เคนครับแข่งขันมา5เกมหลังครับชนะไป2ครับเสมอไป2แพ้ไป1ครับแพ้ให้ทีมอย่างทางมาโม่ครับแต่นัดล่าสุดที่เขากระชับมิตรเนี่ยเขาก็ชนะทอมโซ่มาได้เนาะแต่กลับกันกับทีมเยือนนะผมอย่างทางโกเทนเบิร์กแล้วนะผมแข่งขันมา6เกมหลังไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวครับโดยการที่ชนะไปถึง3เกมครับเสมอไป3เกมมาตรฐานอาจจะดูแบบว่ากลางๆไปหน่อยแต่แน่นอนครับว่าในเรื่องของชื่อชั้นทีมเนี่ยอาร์เคนอาจจะดูเหนือกว่าโกลเด้นเบิร์กครับแต่ในกระแสวันนี้เปิดมาเสมอตัวอย่างนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างโกลเด้นเบิร์กครับก็น่าจะบุกไปเฉือนชนะได้เป็นอย่างน้อยครับตอนนี้ก็ขอเลือกเชียร์ที่ทางโกลเด้นเบิร์กไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่ที่3ที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลชิงแชมป์สโมสรโลกหนึ่งครับเป็นคู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับที่ต้องพบกับทางอินเตอร์ไมอามี่ครับแน่นอนว่าอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยเขาก็ได้เปรียบในความเป็นเจ้าบ้านเนาะนะครับผมแต่เรื่องของกระแสที่มันเปิดมาครับเป็นทางปารีสครับเปิดมาบังคับชนะถึง3ประตูครับเพื่อได้ยิ้มหวาน2ประตูเพียงแค่เสมอตัวเองนะครับแต่ฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงครับในการที่เขาผ่านเข้ารอบมาได้เนี่ยโดยการที่ชนะทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดครับชนะทีมอย่างทางเซียเทิลชาวเดอร์ครับแต่แพ้กับทางโบตาโฟโกเนาะ ก็ไม่ค่อยชอบทีมเกมรับเท่าไหร่ครับแล้วก็ปารีสเองนะผมเขาก็มีดีกรีใช้คำว่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยมาตรฐานถือว่าดูมีความโดดเด่นกว่าอินเตอร์ไมอามี่อยู่แล้วนะครับผมแต่กลับกันกับทางอินเตอร์ไมอามี่ผ่านเข้ารอบมาโดยการที่ยังไม่แพ้ใครเลยครับไล่แต่การที่ชนะปอร์โต้ครับเสมอทางอัลลิเคโลครับแล้วก็เสมอพาวเมรัสนั่นเองนะครับแน่นอนว่าทีมอย่างทางอินเตอร์ไมอามี่เขาจะได้เปรียบอย่างเดียวคือความเป็นเจ้าบ้านครับแต่เรื่องของชื่อชั้นนักเตะตัวนักเตะคุณภาพทีมครับหรือเป็นชื่อชั้นทีมเนี่ยมันก็ต้องยกว่าปารีสแอบดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับแต่กระแสก็ต้องบอกว่าทางปารีสเองก็เปิดมาดูเวอร์มากเกินไปหน่อยครับกับการที่บังคับชนะ3ประตูเพื่อได้ยิ้มหวานถ้าชนะประตูเดียวเนี่ยต้องบอกว่าเจ็บเต็มตัวเลยผมมองว่าปารีสวันนี้กระแสมันแอบดูเปิดมาเวอร์มากเกินไปหน่อยครับเต็มที่ก็แพ้เพียงแค่ประตูเดียวนะมั่นใจว่าอินเตอร์ไมอามี่ครับความที่เขาเป็นเจ้าบ้านครับก็น่าจะแพ้ให้มันน้อยมากที่สุดมากกว่านะผมตอนนี้ขอมองไปที่ทางอินเตอร์ไมอามี่อีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นคู่ฟลาเมงโก้ครับที่ต้องพบกับบาเยิร์นมิวนิกครับแน่นอนว่าคู่นี้เป็นการเจอกันครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมแต่ฟลาเมงโก้เองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีมาตรฐานดีมากๆเลยนะผมแข่งขันมา 20 เกมหลังสุดเนี่ยแพ้เพียงแค่ 2 เกมครับแพ้กับทางโคโดบาครับแล้วก็อีก1เกมที่เขาแพ้เนี่ยแพ้กับคูเซโลครับที่เหลือเขาก็ไม่แพ้ใครเลยชนะเชลซีมาด้วยนะครับผมหรือจะเป็นทางเอสปาลาสนะครับผมแล้วก็ทางลอสแอนเจลิสเขาก็จบเสมอมาได้ก็ผ่านเข้ารอบมาด้วยสกอร์ที่แบบสวยงามทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่กลับกันกับทีมอย่างทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมที่นัดล่าสุดครับแพ้กับเบนฟิก้ามาก่อนนะครับก็ชนะโบคาจูเนียร์นะครับผมโอ๊กแลนด์ก็ยังไม่ได้เจอของแข็งอะไรมากเจอของแข็งอย่างเบนฟิก้าเองก็ยังไปไม่ค่อยรอดเลยนะครับผมและกระแสเปิดมาณปัจจุบันนี้นะผมไหลไปถึงช่วงตัวแล้วนะผมกระแสก็ไหลลงมาเบามากๆครับก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของกระแสเนี่ยในเรื่องของตัวนักเตะแล้วก็ชื่อชั้นทีมเนี่ยบาเยิร์นมันดูเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่กระแสเนี่ยมันเปิดมาแอบสวนทางมากๆครับถ้าให้เลือกไปเลือกเชียร์จริงผมมองว่าวันนี้ฟลาเมงโก้ครับก็น่าจะเสมอในเวลาได้ครับถามว่าทีมไหนจะเข้ารอบผมมองว่าบาเยิร์นมีโอกาสเข้ารอบมากกว่าแต่ในเรื่องของกระแสมันเปิดมาทรงนี้ผมมองว่ามีโอกาสจบเสมอสูงมากๆครับแต่นี้ขอมองไปทางฟลาเมงโก้อีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมด4คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับตัวแรกนะผมให้เลือกเชียร์ที่ทางออสโลนะครับผมตัวที่2ครับให้มองไปที่ทางโกลเด้นเบิร์กครับตัวที่3ครับให้มองไปที่ทางอินเตอร์ไมอามี่และตัวสุดท้ายครับให้มองไปที่ทางฟลาเมงโก้เองใครที่ชอบแล้วผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ